ป๊าดพี่น้อง พี่น้องคะ
อะไร
เอิ้นหาพี่น้องกันเด้อพัดพัดลมอยู่ไอไอไอร้านเมืองการมันมาโฮมอยู่บ้านนาสวรรค์เบิดเด้อค่ะ ทุกคน
พัดลมเป็นร้อยแมันบ่
พัดลมเป็นร้อยตัว
เออเอามา
มาเด้อจกสถานเดียวค่ะ จกสถานเดียว
จกหยัง จกสลาก
จกสลากแล้วค่ะ จกสลาก <laughs>
ยี่จกหยัง จกจกจะมาจกหยังเสียคนมาบ่ได้ดิ
นะ อันบักใหญ่ไหมค่ะ
จกบักไง
ผู้ใดสิมาก็มาเด้อพี่น้องป้องไป
เออเอา
เบิ่งเด้อ
มามาจกเอาของใหญ่แมันบ่
แม่น้อยสิ
ของ
เอ้ยมาโจกกันเนาะให้มาโจกแหม
ของใหญ่ ของใหญ่อันของผู้เซ็ตอันพัดลมนี่บ่คือของนี่
อ่ะ <laughs> ผู้ทำความสะอาดก็มีค่ะเนี่ยค่ะ
ได้เบิ่งดู ได้ยังสิบ่
คนทำความสะอาดนะคะ
แต่ว่าของใหญ่ของใหญ่
ว่ายมันเอาค่ะ
จ้า
ว่ายมันยกล้าน <laughs> ยกล้านมาเลยค่ะ
เจอกัน
สลากนาสวรรค์ค่ะ ยกล้านมาเลย มาตั้งเลย ผู้ใดอยากได้ตัวน้อยตัวใหญ่มาเรียกเอาเด้อจกเอาจกเอา
ยกเอายกเอา
จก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 แล้วก็จกค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาจก
จกได้จ้า มาจกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ่ะ
โอ้ตัวนี้เหลืองอลามสวยค่ะ
มันได้มา จำบ่ได้อยู่
มาค่ะมาทำความสะอาดทำกันเด้อพี่น้อง